ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำปกโพจิ๋ว ของท่านพ่อนพวราโภสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสวนขนุนมาชมนะครับ มีขนาดเล็กนะครับเป็นปกโพจิ๋วในขนาดเท่านิ้วก้อยนะครับ มีข้อนิ้วก้อยนะครับ ด้านหลังก็จะ เรียบนะครับ ตรงนี้พิเศษ มีจาน และมีเกศา นะครับ ค่านิยมนะครับตอนนี้ก็อยู่หลัก ประมาณถ้าถ้าถ้าไม่มีจานนะครับ ไม่มีจานนี่ก็อยู่ประมาณหลักร้อยแก่ๆนะครับเจ็ดร้อย แปดร้อยประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามีแบบนี้ด้วยนะครับมีจานด้วยนะครับ แล้วก็มีเกศาอย่างนี้ก็ว่ากันหลักพันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับขอเกศาหลวงพ่อมาแล้วแล้วก็มาใส่ ให้หลวงพ่อจานนะครับ พบเห็นค่อนข้างน้อยนะครับพระองค์เล็ก มีโพด้านข้างข้างละสิบหก เดี๋ยวข้างละสิบสามนะครับ รวมเป็นยี่สิบหกนะครับ จะผสมผงต้องห้ามด้วยนะครับ ราคาพอๆกับ สมเด็จรัศมีนะครับรัศมีก็หาค่อนข้างยาก เมื่อก่อนในสมเด็จรัศมีในสามองค์ผมเช่ามาองค์ละร้อยนะครับแพ็คสามแพ็คสามองค์ นะครับเช่าที่วัดเขาหวายนะครับหลวงพ่อเอาไปให้ ทำบุญที่วัดเขาหวายนะครับ ผมซื้อไว้น่าจะหลายสิบ น่าจะเป็นสิบแพ็คนะครับ แต่ว่าหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ แบบนี้ ท่านใดมี ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งพระมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ เป็นพระขนาดเล็ก ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ มีภาพใหม่ๆของ หลวงพ่อก็จะเอามาให้ชมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ